รายการภาษาอังกฤษมีทริคก็คลิกได้ เป็นรายการที่ช่วยเพิ่มพูนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานของคุณให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเราในรายการภาษาอังกฤษมีทริคก็คลิกได้ พอดแคสต์ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ตอนนี้อยู่กับเอสัทยาไกรขุนทศ
และผมปาล์มเลวีวงศ์ครับ
ช่วงนี้รู้สึกอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดมาก แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเลยค่ะ ก็เลยอยากจะไปที่ใกล้ๆดีกว่านะคะพี่ปาล์มคะ อย่างเช่นชลบุรีอย่างเงี้ยใกล้กรุงเทพนิดเดียว
ใกล้มากครับ ขับรถแค่ 1-2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ที่เที่ยวก็มีครบจะไปภูเขาไปทะเลไปน้ำตกไปวัด มีทุกสิ่งอย่างจริงจังเลยครับ
แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะถ้านึกถึงชลบุรีแล้วก็ทำให้นึกถึงเกาะสีชัง คำว่าเกาะก็คือ island นะคะ ออกเสียงว่า island ไม่ใช่ Eastland หรือว่า Iceland
ใช่ครับ เพราะว่าไอซ์แลนด์นั้นเป็นชื่อประเทศนะครับ
อืม
เอาละครับ เกาะสีชังก็ดีเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรือ natural attraction พี่แนะนำให้ไปหาดถ้ำพังนะครับ เพราะมีชายหาดกว้าง ชายหาดเราเรียกว่า beach ครับ
ค่ะ
อ่าวโค้งสวยมากเลยนะครับ คำว่าอ่าวเราใช้คำว่า bay นะครับ ทรายเม็ดละเอียด คำว่าทรายเราใช้คำว่า sand อยากให้หลับตานึกภาพตามเลยนะครับเสียงคลื่นเบาๆ
อื ม
ลมพัดเย็นๆ แสงแดดอุ่นๆ เอาแชมเปญไปเลยแล้วกัน
<chuckles> เดี๋ยวนี้ลุกกัน จองตั๋วแล้วก็ไปเที่ยวหาดกันดีกว่านะคะ
ยังครับ ยังไม่หมดครับ บนเกาะนี้ยังมีวัดด้วยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมครับ
อืม
หรือ cultural attraction cultural นะครับ แปลว่าอะไรที่เป็นไปในทางวัฒนธรรมนะครับ มาจากคำว่า culture นั่นเอง วัดอัสดางนิมิตรเป็นวัดสำคัญบนเกาะเลยนะครับ พระอุโบสถหรือ the chapel มีลักษณะแตกต่างจากที่อื่น คือพระอุโบสถเนี่ยอยู่ใต้เจดีย์ทรงกลมแบบลังกา the bell-shaped pagoda ตัวพระอุโบสถสร้างแบบสถาปัตยกรรมแบบ Gothic Architecture บริเวณพระเจดีย์อุโบสถยังมีต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ หรือ The ศรีมหาบดี Tree ซึ่งนำหน่อมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียปลูกเอาไว้ด้วยนะครับ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า historical attraction รอยพระพุทธบาทเกาะสีชัง รอยพระพุทธบาท เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า Buddha's footprint footprint แปลว่ารอยเท้าครับ เป็นปูชนียสถานหรือ sanctum นะครับ sanctum เป็นปูชนียสถานที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงโปรดให้เชิญรอยพระพุทธบาทนั้น ขึ้นประดิษฐานณไหล่เขายอดพระจุลจอมเกล้าครับ
แต่ถ้าอยากท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ หรือว่า Eco Tourism ขอแนะนำศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ The Nature Education Center for Mangrove Conservation and Ecotourism ตั้งอยู่ที่ตำบลเสม็ดจังหวัดชลบุรีนะคะ Mangrove แปลว่าป่าชายเลน ส่วน Conservation แปลว่าการอนุรักษ์ค่ะ
ที่นี่นะครับเขาบอกเลยว่าเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดผืนสุดท้ายในจังหวัดชลบุรีแล้วล่ะครับ ถ้าไปเที่ยวเราก็ต้องช่วยดูแลความสะอาด รักษาให้ป่าชายเลนผืนนี้อยู่กับเราไปอีกนานๆ ห้ามทิ้งขยะในป่านะครับ
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ ส่วนใครที่เป็น adrenaline junkie นะคะหรือคนที่เสพติดอะดรีนาลีนชอบ adventure อย่างนี้เนี่ยนะคะ ที่ชลบุรีก็มีเหมือนกันค่ะ จะลองกิจกรรมโหนสลิงหรือที่รู้จักกันในชื่อของ zip line ก็ได้เหมือนกัน ไปโหนกันกลางป่าเขาเขียวน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาเขียวเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าด้วย เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าก็คือ Wildlife Sanctuary ค่ะ แต่ถ้าอยากจะชมจากวิวมุมสูงเนี่ยนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า Bird Eye View แบบนี้ Bird Eye View ก็หมายถึงการมองวิวแบบมุมมองของนกค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ไปลองกิจกรรมกระโดดร่มหรือ Sky Diving น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะคะพี่ปาล์ม
ครับ พี่ว่าเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรที่พี่น่าจะไปได้
อืม
เพราะว่าเป็นคนกลัวความสูงนะครับ
ถ่ายภาพให้น้องแล้วกันนะ <chuckles>
ได้ครับ พี่ว่าสวนนงนุชพัทยาก็น่าสนใจขอมาที่สถานที่สำหรับ คนมีอายุอย่างพี่ละกันนะครับ สถานที่แสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยครับ
ค่ะ
หรือ Contemporary Thai Culture Performance นะครับ Contemporary นะครับแปลว่าความร่วมสมัย หรือจะไปตลาดน้ำสี่ภาคก็มีการแสดงรำไทยครับ Thai Dancing Show Performance แปลว่าการแสดงนะครับ Show ก็แปลว่าการแสดงได้ ถ้าจะเที่ยวยาวถึงกลางคืนมาถึงชลบุรีก็ต้องไปดู Cabaret Show
อืมตระการตามากๆ
ใช่ครับ ซึ่งการตระการตาเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า fascinating
อืม
สีสันวิบวับ เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายของนักแสดง จัดเต็มครับ ฉากอลังการสุดๆ เป็นโชว์ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชอบครับ
อืมพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะหลายคนเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็น backpacker หรือเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองตั๋วมาล่วงหน้านะคะแต่ว่าเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวแต่ละจุดในชลบุรีเองเนี่ยสะดวกสบายนะคะมีทั้งรถตู้รถสองแถวหรือว่าจะเช่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วล่ะครับ แต่การเช่ารถขับเองต้องมีใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะครับ ใบอนุญาตขับขี่นะครับ หรือที่เรียกว่า driver's license อันนี้เป็นแบบ American English แต่ว่าถ้าเป็นแบบ British English นะครับ จะออกเสียงว่า driving license ประเภทรถก็จะมีหลากหลายครับ มีทั้งรถเก๋ง เราจะเรียกรถประเภทนี้ว่าซีดานครับ รถกระบะ
ค่ะ
pickup รถเก๋ง2ประตู coupe รถตู้ van และรถมอเตอร์ไซค์ motorcycle ซึ่งจะมีค่าบริการต่อวัน หรือที่เรียกว่า daily charge และค่าน้ำมันต่างหากนะครับ ส่วนใหญ่บริษัทเช่ารถจะให้ระวังมัดจำครับ เงินมัดจำเราเรียกว่า deposit เป็นเงินประกันไว้ เมื่อนำรถมาคืน เราก็จะได้เงินส่วนนี้คืนครับ แต่ถ้านำรถมาคืนช้าก็จะมีค่าปรับนะครับ หรือที่เราเรียกว่า late fee ถ้าไม่อยากขับรถเองหลายบริษัทก็มีคนขับพาเราไปด้วย หรือที่เราเรียกว่า guide driver ครับ
Guide driver อ๋อแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ชำนาญเส้นทางนะคะถ้ามีคนช่วยขับพาเราไปเที่ยวด้วยก็น่าจะสะดวกดีเหมือนกัน
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการเที่ยวแบบวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ สามารถจองเป็นการนำเที่ยว หรือที่เราเรียกว่า book a tour นะครับหรือว่า book tour จะได้มีไกด์พาเราเที่ยวไปตามตารางการท่องเที่ยว หรือโปรแกรมทัวร์ที่เราเลือกเอาไว้ เช่น 1 วัน one day trip 2 วัน 1 คืน 2 days one night หรือ 2 day one night ถ้าน้องๆเป็นไกด์ก่อนจะพานักท่องเที่ยวออกไป อย่าลืมถามถึงโรคประจำตัวด้วยนะครับ
อืม
โรคประจำตัวสำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ยเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการและทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่เราพาไปเที่ยว
ค่ะ
โรคประจำตัวนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษว่า chronic disease chronic disease เป็นการตรวจสอบว่านักท่องเที่ยวของเรามีสุขภาพแข็งแรงหรือไม่สำหรับกิจกรรมนั้นๆ โดยที่เราจะได้สามารถปรับโปรแกรมทัวร์ของเราให้เหมาะสมกับผู้ที่เราพาไปเที่ยวนั่นเองครับ
อืมเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าไกด์เนี่ยนอกจากเรื่องภาษาต้องชำนาญแล้วยังมีรายละเอียดต่างๆที่ต้องรู้แล้วก็ต้องใส่ใจอีกเยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เองนะครับ เคยไปเที่ยวทัชมาฮาลครั้งหนึ่ง
ค่ะ อา
ตอนที่ไปทัชมาฮาลนะครับ ถ้าเราดูทัชมาฮาลจากปฏิทิน
ค่ะ
หรือเราไปดูเฉยๆเนี่ยแล้วมันจะเหมือนเรารู้จากปฏิทินเลยครับ
อืม
มันไม่ได้แตกต่างอะไรจากภาพในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แต่เมื่อเราไปกับไกด์ที่มีความรู้และเล่าให้เราฟังเนี่ย
อืม
พบว่าอย่างนี้นะครับ เราจะรู้ถึงที่มาที่ไปว่าทำไมการออกแบบถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
อย่างเช่น น้องเอรู้ไหมครับว่าเสาสี่เสาที่อยู่รอบๆทัชมาฮาลเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม
อืม
แต่เสาสี่เสาเนี้ยเป็นแหล่งเก็บน้ำสำหรับทำให้มันมีน้ำพุอยู่ด้านหน้าทัชมาฮาล
อ๋อ
มันเป็น mechanic ทางธรรมชาติด้วยกลไกทางฟิสิกส์ที่ทำให้เกิดน้ำพุนั่นเอง โดยทั้งหมดนี้นะครับเป็นการคิดของผู้ที่ออกแบบมันขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่งทั้งหมดนี้เราไม่สามารถหารู้ได้ถ้าเราไม่ได้ศึกษา หรือว่าถ้าไกด์ไม่ได้เล่าให้เราฟัง มันก็จะทำให้เรารู้สึกมีความตื่นเต้นมากขึ้นนั่นเอง
นี่ไงเอ้นี่คือหนึ่งในคนที่เคยไปทัชมาฮาลแล้วไม่ได้จ้างไกด์เพราะฉะนั้นข้อมูลเรื่องเสาไม่รู้มาก่อนค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับ สิ่งสำคัญสำหรับไกด์คือเราควรจะรู้เกี่ยวกับสถานที่นั้นๆครับ ทั้งประวัติศาสตร์หรือ
ค่ะ
history นะครับ ภูมิศาสตร์ geography วัฒนธรรม culture ข้อห้ามหรือความเชื่อต่างๆของชุมชน อาหารท้องถิ่น local food หรือความรู้รอบตัว general knowledge เพราะบางครั้งนักท่องเที่ยวอาจจะถามถึงสิ่งอื่นๆ นอกจากสถานที่นั้นก็ได้
อืม
เช่นความหมายของชื่อ หรือตัวอย่างเช่นทัชมาฮาลที่เล่าให้ฟังครับ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เอ๊มองว่าสำคัญมากก็คือเรื่องไหวพริบนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ quick wit นะคะ ถ้าเราตอบคำถามไม่ได้ขณะนั้นก็อาจจะต้องเรียกเป็นคำตอบอื่นๆไป แล้วก็หาโอกาสหาคำตอบมาในภายหลังด้วยนะคะ สมัยนี้ง่ายค่ะ ทุกคนเชื่อว่าถือสมาร์ทโฟนกันอยู่แล้ว แอบ Google ได้ไหมนิดนึง
รู้เลยตรงนั้นเลย
แวบๆรู้ตรงนั้นเลยนะคะ
เอาละครับ ครั้งหน้าพี่ก็จะมีคำศัพท์แล้วก็ทริคดีๆมาฝากกันอีกนะครับ
ติดตามกับพวกเรานะคะใน episode หน้าค่ะกับการฝึกภาษาอังกฤษนะคะในรายการภาษาอังกฤษมี trick ก็คลิกได้พอดแคสต์ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ